มีแต่ความไม่มี
ความว่างนี่ไม่ใช่ว่างนะ ต้องว่างจากว่าง จึงชื่อว่าว่าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าง ว่างจากว่าง จะไม่ใช่ว่างแท้ แต่จะเป็นว่างเปล่า ไม่มีอะไรเป็นสาระ ว่างแท้ๆ และที่เป็นแก่นสารสาระก็คือ ไม่ว่างจากว่าง ซึ่งก็คือความว่างนั่นเอง ความว่างสอนกันไม่ได้ และไม่ใช่ได้จากการสอน ชี้ให้ดูให้เห็น หรือเอามาแสดงไม่ได้ เชิญเถิดท่านทั้งหลาย มาไม่ว่างกันดีกว่า แต่ต้องเป็นไม่ว่างจากความว่างนะ เพราะว่างจากความว่าง จึงวุ่นอยู่อย่างนี้ วุ่นวาย ว้าวุ่น วีดวาย โวยวาย วิ่งวุ่นอยู่ แต่ถ้าไม่ว่างจากความว่าง ก็จะไม่วุ่น แต่จะวาง และสุดท้าย ก็วางแม้กระทั่งความว่าง ความว่างก็ถูกวาง ในที่สุด ก็ไม่ต้องวุ่นเพราะความว่างอีกต่อไป ความว่างทำให้วุ่นก็ได้นะ ดังนั้น อย่าไปวุ่นกับความว่าง ว่างจริงๆก็คือว่าง กล่าวไม่ได้ บอกไม่ได้ว่าว่าง เมื่อไม่ต้องกล่าว ไม่ต้องแสดงจึงว่าง ที่ผ่านๆมา พวกเราว่างมาตลอดหรือเปล่า คือว่างจากความว่าง แต่นี้ต่อไป ไม่ต้องว่างก็ดีเหมือนกันนะ คือไม่ว่างจากความว่าง ในความว่างไม่ใช่ว่าว่างเปล่า ไม่มีอะไรปรากฏเลยก็หาไม่ แท้จริงในความว่าง มีแต่ความไม่มีเต็มไปหมดเลย เต็มไปด้วยความไม่มี เป็นความมีที่ไม่มี มีแต่ความไม่มี ความไม่มีนี้มีอยู่ แต่มีอยู่แบบไม่มี พ.นวลจันทร์